วันนี้เวลา 15:16 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นางสาวเปรมิกาสุจริตกุลนายกสมาคมนักเรียนเก่าฝรั่งเศสในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะกรรมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ 100 ปีพระบารมีปกเกล้าเหล่านักเรียนไทย เฝ้าถวายรางวัลนักเรียนเก่าฝรั่งเศสดีเด่นสาขาการออกแบบพัตราภรณ์และแฟชั่นพร้อมหนังสือที่ระลึกซึ่งมีบทความพระนิพนธ์เรื่องการนำผ้าและงานหัตถศิลป์ไทยมาประยุกต์ตามหลักทฤษฎีการออกแบบพัตราภรณ์และแฟชั่นจากฝรั่งเศส ด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยสมาคมการออกแบบเสื้อผ้าปารีสและทรงนำทฤษฎีการออกแบบของฝรั่งเศสมาประยุกต์เพื่อให้สอดคล้องกับภูมิปัญญาการสร้างสรรค์งานหัตถศิลป์ผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนพื้นถิ่นในทุกภูมิภาคของประเทศเพื่อสร้างอัตลักษณ์สืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาโดยสร้างสรรค์งานหัตถศิลป์พื้นถิ่นที่มีความร่วมสมัยจนเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากล เวลา 15:42 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์เขตวัฒนาทรงเปิดงานสืบสานใจ หัตถศิลป์ไทยสู่สากล M District Sense of Thai 2024 ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถร่วมกับศูนย์การค้า The Emporium กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลงานหัตถศิลป์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2519 เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยในแต่ละภูมิภาค อาทิ นิทรรศการผ้าไทยโบราณ ผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ผ้ายก ผ้าแพรวาลายโบราณ เครื่องจักสาน ย่านลิเผา ไม้แกะสลัก รวมถึงงานเซรามิกต่างๆ เพื่อสืบสานและส่งเสริมงานด้านศิลปะหัตถกรรม ต่อยอดพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงงานด้านผ้าไทยมากว่า 50 ปี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสนองพระมหากรุณาธิคุณในงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ สถาบันสิริกิติ์และผลิตภัณฑ์ผ้า ด้วยทรงเล็งเห็นว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมีพระปรีชาสามารถด้านศิลปะและการออกแบบ อันเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะอนุรักษ์และพัฒนามูลนิธิให้มีความก้าวหน้า เป็นการสืบสานพระราชปณิธาน และอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ จากนั้นทรงดำเนินไปยัง M Tower ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไทย Le Jardin Enchanté de Thai Thai Textile Fashion Presentation การแสดงแฟชั่นโชว์ในบรรยากาศสวนสวย ที่ทรงร่วมรังสรรค์ผลงานผ้าไทย Exclusive Collection จากแบรนด์สิริวัณณวรี ร่วมด้วยดีไซเนอร์ 10 แบรนด์ชั้นนำของไทย ที่สร้างสรรค์จากผืนผ้าไทยที่ทรงคุณค่า อาทิ ผ้าสรง หรือผ้าขาวม้า ผ้าลายราชวัตร ผ้าลายเกล็ดเต่า และผ้าไหมสีพื้น มาออกแบบเป็นคอลเลกชันชุดผ้าไทย ให้มีความทันสมัย สวมใส่ได้ในชีวิตประจำวัน โดยได้แรงบันดาลใจจากหนังสือพระนิพนธ์ Thai Textile Trend Book ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่ทรงรวบรวมข้อมูลเทรนด์แฟชั่นที่น่าสนใจไว้ในหนังสือเล่มนี้ ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการ Thai Textile Trend ซึ่งจะนำชุดแฟชั่นโชว์จาก 11 แบรนด์นี้ ไปจัดแสดงบริเวณ M Station 2 ทางเชื่อมสถานีรถไฟฟ้าพร้อมพงษ์พร้อมเลือกซื้อและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพได้ ณ M Market Hall ชั้น G ศูนย์การค้า M Sphere ไปจนถึงวันที่ 13 สิงหาคมนี้